สวัสดีครับ FC ของลุงคนสวนครับผม วันนี้ก็มาดูว่ากิจกรรมที่มันเพิ่มขึ้นมาเนาะเมื่อเช้านี้ก็ไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะเป็นคลิปหนึ่งคลิปนี้ก็จะต่อจากคลิปเมื่อเช้าเนาะนะครับผม นี่นะครับวันนี้ก็ได้คานเหล็กมาแล้วเนาะคานเหล็กที่เป็นเหล็กกล่อง เนี่ยครับนี่ อยู่ระหว่างท่อ 3 นิ้วนะครับผมกับท่อคลุมท่อนะครับ เพื่อกันไม่ให้ เขาเรียกอะไรนะฮะ ท่อเนี่ยมันแอนเนาะนี่นะครับก็จะตั้งขึ้นตรงแบบนี้นะครับเป็นเหล็กเป็น4คูณ 4คูณ2นิ้วนะครับผมเหล็กกล่อง4คูณ2นิ้วนะครับผม ก็ทำเป็นคานซึ่งก็ตอนนี้คานก็สรุปว่ามีคาน เหล็กกล่อง4นิ้วนะครับผมแล้วก็มีเหล็กฉากแล้วก็มีเจ้า ไม้ยูคานะครับที่เย็บติดกันด้วยเกลียวปล่อยนะครับผม แล้วก็ไม้รวกนะครับที่มัด <coughs> ท่อสำรองนะครับผม ตกลงเนี่ยตอนนี้นะครับผม ลุงก็จะมี อะไรบ้างนะครับผม ก็จะมีท่อสำรองนะเดี๋ยวให้ดู <coughs> ท่อสำรองนะครับเพื่อที่จะจ่ายน้ำในโซนต่างๆนะครับผมในนี้นะครับอันนี้ก็จะมี3ท่อนด้วยกันนะครับผม เห็นไหมครับผม <laughs> ตามลงมาแล้วแดดมองไม่เห็นมอนิเตอร์นะครับผมว่า ใช้วิธี <laughs> ใช้ถุงมือขาวๆจับเนาะ นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีท่อ X ไป Extra ไปนะครับ1 2 ของเดิมนะครับ แล้วก็3 4 5นะครับในท่อใหม่3นิ้วเนี่ยนะครับผมป้องกันเพราะว่ามันเป็นท่อน้ำเลยต้องมีท่อ3นิ้วเนี่ยมา <coughs> หุ้มอีกทีหนึ่งนะครับผม นะฮะส่วน ท่อ นะครับผม ท่ออื่นๆนะครับผมเช่นท่อ สะดืออ่างนะครับท่อเก่านะครับผมเนี่ยนะฮะอันนี้คือ P5 P5 เนี่ยคือเป็นท่อเดรนเนาะ ท่อของสะดืออ่างนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น มีสายไฟอยู่ หน่อยนึงนะครับผมเนี่ยเสียบเข้าไปข้างในนะครับแล้วก็จะมีท่อเดรน2นิ้วอยู่ตรงกลางนะครับผม นะฮะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นเหล็กกล่องเนาะเหล็กกล่องเห็นไหมเอ่ยเหล็กกล่องอันนี้ก็จะเป็น โทษทีอันนี้เหล็กฉากนะครับผมตอนนี้เป็นเหล็กกล่อง4นิ้ว4คูณ2นิ้วนะครับผม แล้วก็มีท่อ ตัวนี้นะครับผมเป็นท่อใหม่นะครับผม น่าจะเป็น P เท่าไหร่นี่ P8 นะครับผมเป็น P8 ใน P8 นี่ก็จะมีท่อที่เป็นท่อสำรองอยู่3นะฮะก็เป็น XP 3 XP4 XP5 นะครับผม นี่นะครับเขียนไว้แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวมาทำผังอีกทีหนึ่ง ที่เป็นภาพนิ่งนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจำไม่ได้นะครับว่าต่ออะไรนะครับ ตอนเมื่อก่อนเนี่ยบันทึกทุกอย่างไว้ในกระดาษเนาะเป็นไดอารี่ตอนนี้เนี่ยลุงบันทึกไว้ใน Facebook นะครับเพราะว่า เดี๋ยวเวลามาดูย้อนหลังเนี่ยมันก็จะ Facebook เนี่ยตามาร์คซักเกอร์เบิร์กเนี่ยก็แกจะบนมาให้เราดูนะครับว่าปีวันนี้เมื่อปีที่แล้วทำอะไร <laughs> นะครับผม นะ เอาเป็นว่าวันนี้ก็ราบรื่นดีนะครับผมเดี๋ยวสักเย็นๆเนี่ยลุงก็อาจจะต้องให้ รถไถนะครับมาถมตรงนี้นะครับหลังจากที่ลุงมัดลวด ไว้กับเจ้าท่ออันนี้ไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะถมแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับมาอัปเดตนะครับว่า ทางร้านเหล็กที่ลุงสั่งไปนะครับทางไลน์นะครับผมนี่ทันสมัยมากนะสั่งของทางไลน์นะครับแล้วก็โทร confirm ในบางรายการที่ไม่เข้าใจกันเนี่ยนะครับผม มาส่งแล้วนะครับผมนะหินทรายก็มาทางโน้นแล้วนะครับ หินทรายปูนนะครับซึ่งลุงก็จะมาเท เป็นหย่อมๆไว้นะครับเพื่อยึดโครง <laughs> นะครับเพื่อยึดโครงไม่ให้มันดิ้นไม่ให้ท่อเหล่านี้มันดิ้นไปเนาะ นะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนเนาะมาอัปเดตนะครับว่าวันนี้นะครับที่สวนพอเพียงตาซ้อนยายหวัดเนี่ย มีอะไรคืบหน้าบ้างในช่วงกลางวันบ่ายอากาศร้อนๆนะครับแบบนี้นะครับผมนะฮะเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับ FC ทุกท่านนะครับผมมีความสุขนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ